ค่ะพบกับช่อง Nonny.com อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของที่ซื้อจากร้านชวาค่ะ นี่เลยหรือว่าร้านของพี่กิฟต์นะคะ นี่ค่ะพี่กิฟต์นะ ก็นี่ก็จะเป็นโลโก้ร้านชวานะคะแล้วก็จะมีข้อมูลการติดต่อนะคะ ตามนี้เลยเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ Instagram ของร้านชวาไว้ให้ที่ตรงคอมเมนต์นี้เลยนะคะ โอเคค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูของที่เราซื้อมากันทีละอย่างเลยนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นนี่เป็น mini fresh bread นะคะ แต่ว่าคือจริงๆอ่ะมันไม่ได้อ่านว่า fresh นะคะ มันอ่านว่า มันแปลว่าฝรั่งเศสนะคะ แต่ว่า เราไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่าอะไรนะคะ น่าจะเป็นคำ มีน่าจะเป็น French bread หรือเปล่า ถ้าพูดผิดก็ต้องขออภัยจริงๆ เพราะว่าเรารู้ แต่ว่าลืม นั่นแหละ French bread หรือไม่น่าใช่ fresh bread นะคะ ก็ถ้าใครรู้คอมเมนต์หน่อยนะคะ เพราะว่าคือแบบ เราก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะ นี่นะคะก็จะเป็นสีชมพูมุกนะคะ คือเราขอเรียกว่า mini English bread นะคะ เพราะว่ามันเหมือนมากๆเลยค่ะ เป็นแบรนด์ของ Angie นะคะ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะรับมาขายนะคะ ซึ่งของจะมาวันศุกร์นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะพัสดุกันเนาะ ไม่ใช่ เดี๋ยวจะมาลงคลิป ขายเรื่องราคากันนะคะ ก็ราคานะคะ ราคาชิ้นละ 190 บาทนะคะ ก็มีทั้งหมด 4 สีเลยค่ะ มีสีทอง สีช็อกโกแลต สีขนมปัง แล้วก็มีเป็นสีชมพูมุกค่ะ ก็ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์มาได้เลยนะคะ มาจองไว้ก่อนได้ แต่ว่าคือแบบจองไว้ก่อน คือแบบ pre-order ง่ายๆ อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ให้ทักไลน์มาแล้วก็ขอพร้อมโอนเลยนะคะ คือทักไลน์มาต้องการพร้อมโอนปุ๊บแล้วเราก็จะจองไว้ให้เลย เพราะว่าของคิดว่าน่าจะหมดเร็วมากๆเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็จะมีเป็น ball chain แถมมาให้ค่ะ แล้วก็เป็นตัว squishy นะคะ นี่คือมันเหมือน English bread มาก แล้วก็กลิ่นนี่แบบหอมมาก เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะจะมีลายเส้นนะคะแองจี้ ความ slow นี่แบบ slow มาก โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ อย่างต่อไปนะคะที่เราสั่งซื้อมานะคะ ก็จะเป็นนี่เลย เป็นเฟรนชี่นะคะของชวานะคะ เป็นหมาของพี่กิฟต์นะคะ ที่พี่กิฟต์เลี้ยงไว้นะพี่เห็นพี่กิฟต์พูดในเรื่องในคลิปเด็กจิ๋วใช่ไหมว่าพี่กิฟต์เลี้ยงหมาแบบเยอะมาก อันนี้มีทั้งหมด3สีค่ะ จะมีสีน้ำตาลเข้ม สีดำแล้วก็เป็นสีน้ำตาลอ่อนค่ะ เราเลือกสีนี้มานะ เพราะว่าคิดว่าสวยสุดแล้ว นี่นะคะก็จะเขียนว่า Freshie นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็น run number นะคะ เป็นสติกเกอร์ทองนะคะ run number นะคะ ของเราได้เลข 5249 นะ ไม่รู้ว่ากล้องมันจะโฟกัสได้หรือเปล่า นี่นะคะ5249น่ารักมาก ก็ประมาณนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็จะเขียนว่าชวา คือแบบชอบตรงนี้มาก มันเป็นมงกุฎแล้วก็แพ็กเกจสวยมาก คือชอบตรงแพ็กเกจ ด้านหลังก็จะเป็นพวกคำเตือน do not eat อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่อยู่ของร้านชวาค่ะ คือมัน slow มาก จริงๆตัวเนี้ย Freshie คิดว่าน่าจะออกมาตั้งนานแล้วนะ แต่คือแบบเพิ่งมาเก็บอย่างเงี้ย แม่เราบอกว่ามันคือหมาพันธุ์ชวาที่ว่าที่ ช่องพ่อเราได้รีวิวไป เขาบอกหมาพันธุ์ชวา ตอนนั้นพ่อเราพูดใช่ไหม ใครดูคลิปเล่นกับพ่อก็จะรู้นะคะ นี่เลย ประมาณนี้นะคะ เป็นรายละเอียดของโซกุชินะ มองด้านนี้มันเหมือนหูยาวมาก นี่น่ารักมาก แล้วก็ด้านล่างนะคะ จะมีเป็นลายเส้นชวาค่ะ มองเห็นไหม เดี๋ยวเรามาบีบกัน ตัวนี้แบบสโลว์มาก น่ารักด้วย น่ารักมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลย อย่างต่อไปที่เราซื้อมาก็จะเป็นนี่เลย ไอศครีม soft serve ของชวาค่ะ คือทุกอย่างเป็นแบรนด์ชวาหมด ยกเว้นอันนี้ English Bread นะ คือไปร้านชวาก็ต้องซื้อของพี่กีมเนาะ นี่เลย คือเราไปเจอพี่กีมมาด้วยนะคะ แต่ว่าไม่กล้าถ่าย คือพี่กีมทำงานอยู่วันรับลูกค้าแบบทั้งวัน นี่ก็จะเป็นตัวแพ็กเกจคือแบบชิ้นนี้ชอบแพ็กเกจมาก คือ แบบออกแบบได้ดีมากดูแพ็กเกจดิ แพ็กเกจมันเหมือนแบบการ์ตูนอะมันเหมือนอยู่ในการ์ตูนแล้วมันฟรุ้งฟริ้งมาก ไม่คิดว่าแบบสกุชี่จะมีแพ็กเกจฟรุ้งฟริ้งขนาดนี้ นี่ก็จะเป็นตัวสกุชี่คร่าวๆนะคะ จะมีเป็นเหมือนปลอกใส่เป็นรูป หมาร้านชวา แล้วก็มีเป็นไอศครีมสายรุ้งอยู่บนหัวนะคะ แล้วก็มีเป็นโคนน่ารักมาก อันนี้มีทั้งหมด4สีนะคะ ก็จะมี สีขาว สีม่วง สีชมพู แล้วก็จะมีเป็นสีเขียวนะคะ อันนี้เป็นวานิลานะคะ ก็มาบีบกัน slow มาก ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมี โลโก้ชวาค่ะ เขียนว่าไอศครีม soft serve นะคะ แล้วก็ soft serve ด้านหลังนะคะ คือ <coughs> ของชวาส่วนใหญ่ก็จะมีเป็นภาษาไทยแปลให้แล้วนะคะ คือรุ่นนี้แบบสกุชี่เป็นภาษาไทย <laughs> เด็กที่อ่านไม่ออกก็แบบอ่านได้แล้ว ตอนนี้ลายมือสวยด้วย นี่นะคะ แล้วก็จะเป็น Do not eat เหมือนเดิมค่ะ แพ็กเกจนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจ run number เหมือนกันค่ะ ของเรานะคะเป็น 08373 มีใครมีแล้วก็เลขใกล้เคียงกับเราบ้าง คอมเมนต์เลยจ้า นี่นิ่ม slow น่ารักมาก ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยค่ะ ทาดา กลิ่นนะเป็นกลิ่นคือเราบอกไม่ถูกว่ามันคือกลิ่นอะไรอะกลิ่นมันหอมอะมันหอมเหมือนกลิ่นน้ำหอมเลยนี่นะเวลาจับแบบนี้เหมือนแบบกินไอติมจริงๆเลย แล้วก็จะมีเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะพอถอดออกก็จะแบบคือรายละเอียดเหมือนจริงเหมือนจริงมาก นี่เป็นไอศครีม soft serve ของญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีเป็นลายเส้นนะคะไม่แน่ใจว่ากล้องจะมองเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆเลยแล้วกัน มองเห็นไหมอะ เนี่ยชวาค่ะ เล็กๆมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ก็น่ารักมากเดี๋ยวเรามาบีบกันบีบแบบเบาๆก่อน นี่คือบีบเบาๆ slow มากเดี๋ยวเรามาลองแบบบีบแบบสะใจขยงขยำกันเลยนะคะ5 4 3 2 slow มาก กลิ่นก็แบบหอมมากแล้วก็แบบ เนี่ยคือถือแล้วก็แอคถ่ายรูปได้เลยแบบ เหมือนกินไอติมจริงๆอ่ะเหมือนจริงๆบอกเลย น่ารักสุดๆเลยนะคะ ค่ะก็นี่เป็นทั้งหมดนะคะที่เราช็อปมาจากร้านชวานะคะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะคะก็เดี๋ยว 40,000 subscribe จะมีแจกของใหญ่ ใบให้นะคะว่าเป็นของใหญ่ของยักษ์ของอลังการ ก็แบบคือมันใหญ่ยักษ์ใหญ่ประมาณใหญ่กว่าหน้านะคะ ก็เดี๋ยวมารอติดตามกันเลยค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปครับห้อง